ขีดขีดขีด Start Welcome สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้ไทยไดรวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสุดยอดรถถังแห่งอนาคต ที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในวงการยุทโธปกรณ์ทั่วโลก นั่นก็คือ Sabre รุ่นใหม่ปี 2026 รถถังที่ออกแบบมาเพื่อการรบสมัยใหม่โดยเฉพาะ ด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดันเทคโนโลยีล้ำสมัยและขุมพลังทำลายล้างระดับสูงบอกได้เลยว่าแค่เห็นภาพก็รู้แล้วว่านี่ไม่ใช่รถถังธรรมดาแน่นอน Sabre 2026 ถือเป็นการพัฒนาขั้นสุดของแพลตฟอร์ม Sabre เดิมที่ได้รับความนิยมมานานหลายปี รอบนี้ทีมออกแบบและวิศวกรได้ใส่ใจในทุกรายละเอียด ตั้งแต่เรื่องของความคล่องตัวโครงสร้างเกราะไปจนถึงระบบอาวุธอัจฉริยะเพื่อให้สามารถเผชิญหน้ากับศัตรูในสนามรบยุคใหม่ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้อย่างมีประสิทธิภาพ เริ่มจากตัวถังภายนอกของ Sabre 2026 ที่ถูกออกแบบให้มีความลาดเอียงมากขึ้น เพื่อลดแรงปะทะจากกระสุนและขีปนาวุธ รวมถึงใช้วัสดุผสมผสานระหว่างเหล็กกล้าคุณภาพสูงกับคอมโพสิตเซรามิกทำให้สามารถทนทานต่อการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะและระเบิดแสวงเครื่องได้อย่างดีเยี่ยม ในส่วนของระบบเกราะ Sabre 2026 มาพร้อมกับเกราะแบบ Reactive Armor รุ่นใหม่ที่สามารถตอบสนองต่อการถูกยิงด้วยหัวรบความเร็วสูง โดยปล่อยแรงระเบิดเพื่อลดพลังเจาะของกระสุนศัตรู นอกจากนี้ยังมีระบบ Active Protection System หรือ APS ที่สามารถตรวจจับและยิงสกัดขีปนาวุธเข้ามาได้แบบอัตโนมัติ เป็นชั้นป้องกันเสริมที่เพิ่มความปลอดภัยให้ลูกเรืออย่างสูงสุด ในเรื่องของอาวุธหลัก Sabre 2026 ใช้ปืนใหญ่ลำกล้องขนาด 125 มิลลิเมตรแบบลำกล้องเรียบสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะและกระสุนระเบิดแรงสูงได้ในทุกระยะ พร้อมระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติที่ทำงานได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบยิงจรวดต่อต้านรถถัง และระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลที่สามารถล็อกเป้าหมายได้แม้ในขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง Sabre 2026 ยังมาพร้อมกับปืนกลร่วมขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด 12.7 มิลลิเมตร ที่ควบคุมด้วยรีโมทจากภายในตัวรถ เพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันตัวจากการโจมตีของทหารราบและอากาศยานขนาดเล็ก สิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างของ Sabre คันนี้คือระบบขับเคลื่อนที่ถูกอัปเกรดใหม่หมด ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์เจอร์กำลังสูงกว่า 1,500 แรงม้าทำความเร็วได้ถึง 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและมากกว่า 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในภูมิประเทศขรุขระ ระบบกันสะเทือนแบบไฮดรอลิกช่วยให้การขับเคลื่อนนุ่มนวล ลดแรงสะเทือนที่กระทบต่อลูกเรือ และทำให้ยิงในขณะเคลื่อนที่ได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น ระบบควบคุมภายในรถก็ถือว่าทันสมัยที่สุดในกลุ่มรถถังระดับเดียวกัน คอกพิทแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมจอแสดงผลหลายมิติที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบเรดาร์ โดรนและศูนย์บัญชาการจากระยะไกลได้แบบเรียลไทม์ ลูกเรือสามารถสื่อสารประสานงาน และรับข้อมูลภาคสนามได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องเปิดฝาถัง อีกหนึ่งไฮไลท์ของ Sabre 2026 ก็คือระบบเซ็นเซอร์รอบคันที่ทำงานร่วมกับ AI วิเคราะห์ภัยคุกคามรอบทิศทางแบบ 360 องศาพร้อมกล้องอินฟราเรดและกล้องความร้อนที่ช่วยในการมองเห็นกลางคืนและในสภาพอากาศเลวร้าย เรียกได้ว่าเป็นถังที่มองเห็นก่อนยิงก่อนและรอดก่อน ในด้านความสะดวกสบายของลูกเรือ Sabre 2026 ไม่ได้ละเลยระบบปรับอากาศภายในตัวถังได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ทำงานเงียบและคงที่มากขึ้น เบาะรองนั่งแบบลดแรงกระแทก และพื้นที่ในการเคลื่อนไหวของลูกเรือกว้างขวางมากกว่ารุ่นก่อนหน้า ช่วยลดความเหนื่อยล้าในระหว่างปฏิบัติภารกิจระยะยาวได้อย่างดีเยี่ยม แม้ว่า Sabre 2026 จะเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคแต่ก็ยังคงเน้นเรื่องการบำรุงรักษาและการซ่อมแซมให้ง่ายที่สุด ชิ้นส่วนสำคัญต่างๆ ถูกออกแบบให้สามารถถอดเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วภาคสนาม และระบบวินิจฉัยอัตโนมัติช่วยเตือนเมื่อตรวจพบความผิดปกติทำให้การบำรุงรักษาเป็นเรื่องง่ายและรวดเร็ว ลดเวลาหยุดปฏิบัติการ นอกจากนี้ Sabre 2026 ยังสามารถทำงานร่วมกับโดรนลาดตระเวน หรือหุ่นยนต์สนับสนุนต่างๆ ได้แบบบูรณาการเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้มันพร้อมเข้าสู่สนามรบยุคดิจิทัลที่ทุกอุปกรณ์ต้องเชื่อมต่อถึงกันได้ และสามารถประมวลผลสถานการณ์ได้แบบเรียลไทม์ ปัจจุบัน Sabre 2026 ได้เริ่มเข้าสู่สายการผลิตแล้ว และมีหลายประเทศให้ความสนใจในการจัดหาเข้าประจำการ ด้วยความสามารถที่โดดเด่นทั้งด้านการโจมตี การป้องกันความเร็ว และการเชื่อมต่อข้อมูลเชื่อว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เราน่าจะได้เห็น Sabre 2026 ปรากฏตัวในภารกิจระดับนานาชาติหลายสนามรบ ถ้าพูดถึงภาพรวมแล้ว Sabre 2026 ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่มันคือยุทโธปกรณ์อัจฉริยะที่สะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาขั้นสูงของอุตสาหกรรมการทหาร ความทันสมัยความปลอดภัย และความสามารถรอบด้านล้วนถูกหล่อรวมอยู่ในยานพาหนะหนักคันนี้ หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีรถถังและยุทโธปกรณ์ยุคใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโต้ไทยไดรของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารและรีวิวล่าสุดของโลกยานเกราะ สวัสดีครับ